บทสวด กิจกรรมสวดมนต์ความเพียร พระปิดตายอดเศรษฐีลาว หลวงปู่ทวด นางสาว Kornnika Hlorphan142 รหัสความเพียร 142 ครั้งที่ 4 วันที่ 13 เดือน 11 2568 EP 2 ค่ะ บทสวด Dhammaniyāmasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā, sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgataṃ abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti, sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā, sabbe saṅkhārā dukkhāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti, sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā, sabbe dhammā anattāti. Taṃ tathāgataṃ abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti, sabbe dhammā anattāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti.
บทสวดกันเทกรัตตคาถาแปล Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhā anāgataṃ. บุคคลไม่ควรความคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate muni. มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้ที่มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ แปล Sabbe saṅkhārā aniccā. สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป Sabbe saṅkhārā dukkhā. สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป Sabbe dhammā anattā. สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา Utuvaṃ vijitaṃ วิชิตเป็นของไม่ยั่งยืน Dhuvaṃ maraṇaṃ ความตายเป็นของยั่งยืน Avassaṃ mayā maritabbaṃ อันเราจะพึงตายเป็นแท้ Maraṇapariyosānaṃ me jīvitaṃ ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ Jīvitaṃ me aniyataṃ ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง Maraṇaṃ me niyataṃ ความตายของเราเป็นของเที่ยง Vata ควรที่จะสังเวช Ayaṃ kāyo aciraṃ ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน Apetaviññāṇo ครั้นปราศจากวิญญาณ Chuḍḍho อันเขาทิ้งเสียแล้ว Adhisessati จักนอนทับ Paṭhaviṃ ซึ่งแผ่นดิน อลิงครังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตตทังมหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวา นิรุชชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปัสสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมิริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตถวหังมริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถตาสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตา ยังกันยังกิยจิ ยังกิยจิสุลกังกัมมังสัพเพหิภักเตหิกตังปุญญังโน อนุโมทันตุสุนัตตุโพนโตเยเทวาอัสมิงถาติเนอธิคตาทีคายุโกสัทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุทุกขาปมุญญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุสัพเพยติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัชชายะสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุสัพเพสมตินังสมิสชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควานะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควานะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ปันติทานะคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมะทาเนนะวะภวันตุปูชิตาโสตถิงกโรเทตะวิหารมันทะเล เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมะนิคมาจะอิสรา สัมปานาภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาผู้ชายเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอาทโวปปาติกา นิยะยะนิกังธัมมะวรังปฏิจจะเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยังถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคคโว สมัคโควะอัฏฐยะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัมธัมโนสัมเปติธัมมจาริโน วุฒติงสัมปานุเนยามะธัมเมอริยปาเวทิเตปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนธัมสัมมาทารังปเวชฉันโตทากาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทังเนติเมธานิง มาตาปิตาจะอัตต ราชังนิจจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตา อุยโยชนะคาถาบทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาปัพยปัตตาจะนิพพยา โสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาตวา เอตาวตาจะอัมเหอิสัพพตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทะทันตุสันทยาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคละสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทโธปลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาปลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาปลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย อานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัย อันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มี อดอยาก ยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมทั้งถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ จบการบำเพ็ญกับการสวดมนต์บำเพ็ญเพียรของรหัส 142 เพียงเท่านี้ สาธุ